สวัสดีค่ะ สรุปข่าวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ โอเล่ กุนนาร์ โซชา กุนซือของ Manchester United พูดถึงทุกประเด็นหลังบุกเสมอ chelsea 0-0 ภาพรวมของเกม เราไม่ได้ทำประตูมากพอนั่นคือเรื่องที่แน่ชัด เรากลับออกมาและมันเป็นอีกเกมที่ไม่เสียประตู แต่การก้าวต่อไปของทีมคือการเอาชนะในเกมแบบนี้ และทำประตูให้ได้ เราต้องคว้า 3 แต้ม จังหวะดราม่าควรเป็นจุดโทษ เราควรจะได้จุดโทษ 100% เมื่อคุณได้ดูวิดีโอในจังหวะนั้น ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องที่ผู้ตัดสินบอกกับนักเตะ เพราะนั่นคงไม่ดีสำหรับเขา ซึ่งมันมีการพูดถึงกันเยอะมากว่าเราควรได้จุดโทษ ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลย แต่สุดท้ายแล้ววันนี้เราควรจะได้จุดโทษ เจมส์เล่นดีแบบต่อเนื่อง แดเนียล เจมส์ทำได้ดีจริงๆ การป้องกันของเขา การเพรสซิ่งของเขา พลังงานของเขา สิ่งที่เราสั่งเขาก่อนลงเล่นนั้น เขาสามารถทำได้อย่างที่เราบอกให้กับทีมเจมส์โดนฝั่งตรงข้ามเตะอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเขาสามารถเรียกฟาวล์ให้กับเราหลายครั้งด้วย แนวรับช่วยกันได้ดี มีจังหวะหนึ่งในครึ่งแรกบอลครอสมาให้ชิรู ซึ่งเราตอบสนองช้าเกินไป ส่วนในครึ่งหลังมีการครอสไปเสาไกลให้ทิโมแวร์เนอร์ แต่ผมก็คิดว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟคุมพื้นที่ได้ดี นอกเหนือจากนั้นเราไม่มีอะไรพลาดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพอใจอย่างมากโทมัส ทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าจังหวะนี้จะถูก VAR แทรกแซงได้อย่างไร ในเมื่อผู้เล่นอย่างเมสันกรีนวูดใช้แขนเล่นบอล แต่หลังจากนั้นกลับไปเช็คว่าควรให้จุดโทษหรือไม่ ผมเห็นจังหวะนี้แล้วผ่านทาง iPad ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ตัดสินถึงต้องไปเช็ค VAR แต่ผมก็ดีใจที่มันไม่เป็นจุดโทษ ไม่อย่างนั้นมันก็จะแย่กว่านี้อีก Sky Sports และ Manchester Evening News สองสื่อของอังกฤษระบุ Manchester United บอกกับพวกเขาแล้วว่าลุค ชอว์แค่เข้าใจผิดไปเองในกรณีที่ให้สัมภาษณ์ว่าแอบได้ยินกรรมการสจวต แอตเวลยอมรับว่าไม่กล้าให้จุดโทษเพราะกลัวจะทำให้เกิดดราม่า ชอจุดกระแสให้มันดูเดือดมากยิ่งขึ้นในตอนจบเกมหลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าไปได้ยินบทสนทนาระหว่างแอตเวลกับแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยที่ชออ้างว่าแอตเวลบอกในเชิงว่าถ้าเกิดเป่าให้จังหวะนี้เป็นลูกจุดโทษมันก็จะทำให้เกิดการพูดถึงกันอย่างหนักจนทำให้ดูเหมือนกับว่าแอตเวลไม่กล้าตัดสินให้เด็ดขาดเพียงเพราะกลัวกระแสที่จะตามมาแต่ล่าสุดทั้ง Sky Sports และ Manchester Evening News ก็บอกว่าแมนยูไนเต็ดแจ้งกับพวกเขาแล้วว่าชอแค่เข้าใจผิดไปเองเท่านั้นและไม่ได้ตั้งใจจะสร้างปัญหาให้กับแอตเวลแต่อย่างใดโดยถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดไม่ออกมาระบุอย่างนี้แล้วนั้นแอตเวลก็มีสิทธิ์ที่จะโดนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสอบสวนได้เลยเกมใหญ่เล่นไม่ออกเปิดสถิติสุดบู่ของบรูโน่ในเกมพรีเมียร์ลีกเชลซีแมนยูเมื่อคืนนี้ ตามรายงานของสคอก้าเผยว่าแฟร์นันด์เสียการครอบครองมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆและถูกเลี้ยงบอลฝ่ามากที่สุด 4 ครั้ง สร้างโอกาสเพียงครั้งเดียว ไม่มีการยิงเข้าเป้า และล้มเหลวในการเลี้ยงฝ่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย รอยคีนและแกรมโซเนตสองนักวิจารณ์มองว่าอองโตนี่ มาร์ซิยาลศูนย์หน้าของ Manchester United ไม่มี passion และอารมณ์ร่วมในการเล่นฟุตบอล แกรมซูเนสมองว่าผมไม่แปลกใจเลยที่คุณจะ drop เขาออกไปจากทีม ผมคิดว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ที่น่าจะประสบความสำเร็จในระดับสูงได้ เขาเคยแสดงให้เห็นว่าเขามีใจในการเล่นฟุตบอลหรือไม่ เขาเคยมีอารมณ์ร่วมกับเกมหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นมันจากเขาเลย เขาจะเป็นส่วนหนึ่งในผู้เล่นที่จะต้องมองย้อนกลับไปว่าในอาชีพของตัวเองแล้วคิดว่าเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ผมเคยเป็นแฟนของเขานะ แต่ไม่ใช่อีกแล้ว ผมเคยบอกว่าตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าความท้าทายที่สุดของโอเล่คือการกระตุ้นมาร์กซิยาลให้ทำผลงานต่อ เพราะเขามีช่วงท้ายซีซั่นที่ดีมาก แต่สุดท้ายผมมองว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้น ขณะที่คีนตำนานของทีมกล่าวว่ามาร์กซิยาลไม่ได้ดูเหมือนว่าเขารักเกมนี้เลย เรื่องนี้มันน่ากังวลมาตลอด นอกจากนั้นยังมีอดีตศูนย์หน้าอย่างจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซบิงที่แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า สำหรับเขามันสำคัญกว่าที่จะเลี้ยงบอลผ่านนักเตะ3คนแล้วพูดถึงเรื่องนี้ว่า ดูสิฉันเลี้ยงบอลผ่านนักเตะ 2-3 คน แต่ก็ยิงประตูไม่ได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญกว่าสำหรับเขา นี่คือมุมมองของผมที่เห็นจากเขาสโคจี้จุดผีฝืดเกมใหญ่เพราะห่วงเกมรับมากเกินไปสโคออกมาพูดถึงเหตุผลที่เกมรุกของทีมที่ฝืดในการเจอกับทีมใหญ่เป็นเพราะว่าแผนการเล่นที่ให้กองกลางถอยต่ำไปช่วยกองหลังมากเกินไปทำให้การขึ้นเกมรุกนั้นลดความอันตรายลงไปนั่นเอง ปัญหาที่ผมเห็นคือเซนเตอร์ฮาฟอย่างแฮร์รี่แม็กควายและวิกเตอร์ลินเดเลฟและผู้รักษาประตู แต่วันนี้ผู้รักษาประตูไม่เท่าไหร่ แต่เซนเตอร์ฮาฟจำเป็นต้องมีการปกป้อง ซึ่งหมายความว่าคุณต้องมีผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวโฮบอล2คน คอยอยู่ข้างๆพวกเขาตลอดเวลา และมันจะเอาทุกอย่างไปจากความสามารถในการบุกของคุณ พวกเขาขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้ พวกเขาไม่สามารถเก็บบอลตรงพื้นที่สุดท้ายหน้าปากประตูได้ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถรักษาเกมบุกได้ เนื่องจากอยู่ลึกเกินไป และนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งหากพวกเขาต้องการก้าวไปสู่ระดับต่อไป พวกเขาต้องกล้าบุกมากกว่านี้ พวกเขาต้องกล้าเล่นเมื่ออยู่ตรงกลางสนาม ไบรอัน คิง อดีตแมวมองเอฟเวอร์ตัน ที่เคยเห็นแววเล่นของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ ระบุสาเหตุ Manchester United อดได้ฮาแลนด์ ในตอนที่ฮาแลนด์ได้สร้างชื่ออยู่กับเรดบูลซาลบวกจนทำให้ได้ย้ายมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปัจจุบันนั้น ฮาแลนด์ก็ทำผลงานได้โดดเด่นระดับหนึ่งในตอนที่เล่นให้โม ทีมในประเทศนอร์เวย์ โดยเขาทำได้ 20 ประตูจากการลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของที่นั่น 50 นัดในทุกรายการ จนทำให้ตอนนั้นเจ้าตัวตกเป็นข่าวกับหลายทีม ก่อนที่ซาลบวกจะได้เขาไปร่วมทีมในเวลาต่อมา ในตอนนั้นขั้นตอนเหลือเพียงการเจรจาขั้นสุดท้าย ซึ่งทางตัวแทนของ Manchester United ติดต่อไปหาจิมโซบัคเคน เอเย่นในช่วงนั้นของฮาแลนด์ว่าจะติดต่อไปหาโมในช่วง 9 โมงเช้า เพียงแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็น 9 โมงเช้าของที่ไหน เพราะเวลาที่นอร์เวย์เร็วกว่าที่อังกฤษ 1 ชั่วโมง หรือก็คือ 9 โมงเช้าของอังกฤษมันตรงกับ 10 โมงเช้าของที่นอร์เวย์นั่นเอง ทั้งนี้ตอนนั้นโมกำลังเจรจากับซาบวกถึงเรื่องดีลของฮาแลนด์อยู่ด้วย ซึ่งสุดท้ายซาบวกก็ติดต่อมาหาโมตรงตามเวลาที่ทั้งสองทีมกำหนดเอาไว้ ขณะที่ฝั่งของ Manchester United ถึงแม้จะต่อสายตรงไปหาทีมของนอร์เวย์ในช่วง 9 โมงเช้าของอังกฤษ แต่มันก็สายไปแล้วเพราะโมนึกว่า Manchester United เปลี่ยนใจ จนทำให้พวกเขาตกลงขายฮาแลนด์ไปให้ซาบวกเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ